ถ้าเราไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัย เราจะทำยังไง หรือจะทำยังไงเราถึงจะควรเข้ามหาวิทยาลัย เหตุผลอะไรที่ควรเข้ามหาวิทยาลัย นี่ครับคือจุดที่เรามาตั้งวงในวันนี้ อ่า เริ่มเปิดประเด็น
อืม
ผมเปิดประเด็นก่อนเลย ผมขอเปิดประเด็นวันนี้ก่อนเลย
ครับ
ก็คือ
ได้เลย
ถามทั้งสองท่านกันง่ายๆเลยว่า มหาลัยยังจำเป็นอยู่ไหม นี่เป็นประเด็นที่แบบรุนแรงนิดหนึ่งฮะ
ครับ
ขอตอบก่อนเลย
อา พี่เด่นตอบก่อนครับ
เอ่อ คิดว่าแล้วแต่บุคคลมากกว่า คือจะให้ไม่มีเลยคิดว่าไม่ได้ ค่ะ
อืม ครับ
บางคนยังจำเป็นต้อง ต้องเรียนในระดับปริญญาตรี อาจจะจบแค่ตรีแล้วก็ทำงาน หรือว่าเรียนต่อโท เอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งว่าเรียนมหาลัยแล้วก็ทำงานไปด้วย แต่บางคนก็เขามีความพร้อมค้นพบตัวเองในความคิดของตัวเองนะคะ
อืม
เขาก็อาจจะเจองานก่อน แล้วก็ไม่เรียนต่อ
อืม
อาจจะไปหาประสบการณ์แทนการเรียนที่ ที่มันได้เป็น เอ่อ วุฒิบัตรการศึกษา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วคุณชยุทธนะครับ
ครับ เอ่อ ในส่วนความคิดผมนะครับ เอ่อ แล้วถ้าเป็นเรื่องของการศึกษา ผมว่าในระดับเป็นมหาวิทยาลัย ผมว่ายังมีความสำคัญ
อืม
แต่ภายใต้ความสำคัญของการเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องปรับตัว เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
อืม
เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงกันมาก อย่างเช่นในมหาวิทยาลัยวันนี้เนี่ยที่เราเห็นชัดเจนก็คือ
อืมอืม
หนึ่ง เรื่องของการหลักสูตรการเรียน ผมว่าวันนี้ยังต้องปรับในเรื่องของการเรียนการสอนเนื้อหาสาระ สอง บุคลากรที่เป็นนักวิชาการหรือเป็นอาจารย์ที่สอนเนี่ยก็ต้องปรับตัวด้วย
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยเราต้องอย่าลืมว่าสถานการณ์ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน
อืม
แล้วฉะนั้นในเรื่องของวิชาการเนี่ยผมว่าวันนี้มันเป็นวิชาการถ้าคุณยังเป็นวิชาการแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์นะนะฮะ
อืม
นั้นวันนี้เรายกตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้าเป็นระดับเอ่อในระดับมหาวิทยาลัยในเรื่องของเศรษฐศาสตร์เนี่ย
อืม
ผมถามว่าวันนี้สถานการณ์ของโลกเศรษฐศาสตร์วันนี้อเมริกาเนี่ยสถานการณ์โลกของเขาเนี่ยเพดานชนหนี้ปัญหาวุ่นวายในเรื่องของเศรษฐกิจของวันนี้ปรับอัตราดอกเบี้ยมาตลอดทั้งปีแล้วตอนนี้ก็ยังปรับดอกเบี้ยนะฮะความผันผวนของอะไรต่างๆวันนี้เรื่องของหลักเศรษฐศาสตร์ในอดีตในวันนี้เนี่ยมันแทบจะใช้ไม่ได้ฉะนั้นเนื้อหาสาระเนี่ยมันต้องปรับฉันถามว่ามหาวิทยาลัยซึ่งเป็นแหล่งรวมความรู้เนี่ยผมว่ายังต้องมีแต่การมีตรงนี้ต้องปรับตัวให้ตอบสนองกับสังคมและเศรษฐกิจและอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ซึ่งเป็นแหล่งรวมวิชาการ
อืม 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 อืมอืม
ฉะนั้นถามว่ายังมีความสำคัญไหมยังมีความสำคัญแต่ความสำคัญตรงนี้อยู่ภายใต้ของการปรับตัวที่ต้องเข้ากับสถานการณ์โลกของปัจจุบันด้วยครับในเบื้องต้นตรงนี้ผมครับ
อืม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  ผมเนี่ยเอาคำถามนี้ไปถามกับน้องๆเหมือนกันฮะ น้องๆเนี่ยทั้งทั้งมสี่ มห้า มหก วันนี้ผมคุยกับน้องมสี่เนาะ น้องมสี่ก็จะเป็นลักษณะของการที่ เขาเรียกว่าความคิดมาจากรุ่นก่อนๆ เพราะว่าเขาก็เพิ่งเข้ามาสู่ระดับม.ปลายนะ เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะไปทางไหน เดินทางไหน หลายๆคนก็บอกว่ายังมีความจำเป็นอยู่ หลายๆคนก็เฉยๆ เฮ้ย อ้าว ถ้าสมมุติว่าเขาได้รับมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ แสดงว่าเขาต้องคิดเหมือนกันคือต้องเข้ามหาลัย แต่หลายคนก็บอกว่าเฉยๆ เอ๊ะ เราก็เลยถามว่าทำไมถึงเฉยๆ เขาก็บอกว่า กลัวเข้าไปแล้ว ไม่ถูกใจ ไม่คำว่าไม่ถูกใจหมายถึงว่า ไม่ดี ไม่ตรงกับที่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะไม่อินก็ได้ อ่า ไม่อินก็คือเหมือนกับว่าเข้าไปแล้วก็หลายๆอย่างไม่โดน ส่วนคนที่บอกว่าต้องเข้า ก็รู้สึกว่าต้องไปเอา connection ต้องไปเอาสังคม ส่วนคนอีกคนนึงที่บอกว่าเฉยๆ ก็เขาบอกว่าที่บ้านมีงานอยู่แล้ว เป็นทำธุรกิจบ้าง ไปเรียนก็งั้นๆ แล้วก็กลับมาทำที่บ้านต่อ แสดงว่าก็จะเริ่มเห็นครับว่าบางคนมีความหลากหลายเนาะ บางคนก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าการเข้าไปเรียนแล้วมันถูกใจหรือเปล่า เพราะว่าจุดหนึ่งก็คือเขาไม่แน่ใจว่าเขาชอบอะไร อีกจุดหนึ่งคนที่บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเฉยๆกับการเข้าไปเรียนมหาลัยก็คือที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้วต้องมาต่อยอดธุรกิจ แต่ไม่ได้คิดว่าจะเข้าไปเรียนมหาลัยเพื่อจะมาต่อยอดธุรกิจที่บ้านหรือเปล่า ต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้เรียนตรงบ้างก็ได้ไม่เรียนตรงบ้างก็ได้ แสดงว่าจุดนี้เราจะเห็นว่าน้องๆมสี่อะครับ อาจจะเริ่มเริ่มเข้าสู่กระบวนการสร้างความชัดเจนในตัวเอง อันนี้ก่อนเนาะ ก็ต้องรู้แล้วแหละว่าตัวเองอยากจะทำอะไรชอบอะไรก็คือระดับม.ปลายเนี่ย มันควรจะต้อง grooming เรื่องการทำให้เขารู้สึกว่าเขารู้ว่าเขาอยากจะเข้าสู่สายไหน อันนี้น้องมสี่ ส่วนระดับของมห้าที่ผมเข้าไปคุยเนี่ย เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ การเข้าไปเรียนในมหาลัยเนี่ย เริ่มจะไม่ไม่อยากละ เริ่มบ้างก็เอาบ้างก็ไม่เอา รู้สึกว่าชอบ entertain ตัวเองมากกว่า บางคนไปสายดิจิตอลก็รู้สึกว่า เออ ดิจิตอลก็ดี บางคนบอกว่าอยากรวย อยากรวย ไปใช้เป็นวิธีแบบ เฮ้ย เดี๋ยวเป็นสวก็ได้วะ <laughs> หรือบอก เฮ้ย เดี๋ยวค่อยไปทำธุรกิจตรงนู้นก็ได้ ค้าขายเดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวนี้ออนไลน์ดิจิตอลรวยหมดเลย เราก็เลยมาพูดคุยกับน้องๆว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่ามหาลัยไม่ ไม่ควรจะเข้าหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องมีอยู่แล้วเนี่ย ถามหน่อย เรากล้าไปหาหมอที่ไม่จบอะไรมาเลยไหม
อืม
ไม่กล้า
เรา
<chuckles> ไม่มั่นใจเลย
เรา เรากล้าไปสร้างบ้านกับคนที่ไม่ได้จบอะไรมาเลยไหม หรือว่าสร้างบ้านจากคนที่ศึกษามาจาก YouTube ไหม หรือเอาจากประสบการณ์อย่างเดียวไหม ความกล้าก็จะลดลง
อืม
ความ make sure ก็ลดลง แสดงว่าคนที่เข้าอย่างเป็นสายอาชีพ อย่างเป็นคุณหมอ เป็น อ่า เป็นทางด้านพวกวิศวะ อย่างพวกนี้ยังต้องมีระบบมหาวิทยาลัยเพื่อช่วยในการสอนขั้นพื้นฐานในการใช้เพื่อเป็นวิชาชีพ
อืม
อย่างเช่น พวกวิศวะก็ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล็ก โครงสร้าง การ loading น้ำหนัก คุณหมอก็ต้องรู้ว่าวิธีการรักษาเป็นแบบไหน อันนี้เราก็เปิดเริ่มพูดคุยกับน้องๆแต่
โดยเฉพาะใบประกอบวิชาชีพใช่ไหมคะดอกเตอร์
ใช่
Billy
ใช่
ต้อง ต้องจำเป็นต้องเรียน
เพราะว่าการได้ใบประกอบวิชาชีพหมายถึงคุณมีความรู้ขั้นต่ำของการประกอบวิชาชีพนั้นๆนี่คือ
อืม
นี่คือเหมือน มันเหมือนเป็นจุดที่ว่า เฮ้ย ใช่สิ คุณจะไปหาหมอที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ คือไม่มีความรู้มาสอบเลย เฮ้ย คุณกล้าไหมอ่ะ ก็ไม่กล้า แต่อีกแบบหนึ่งที่อาจจะโดน disrupt ไปในมหาลัย คือสิ่งที่ใช้ความรู้ที่อยู่ในปัจจุบันหรือพวกออนไลน์เริ่มเรียนได้ เริ่มเข้าใจได้ อย่างเช่น programming media แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่เริ่มจะเข้ามาสู่ระบบของ ของการที่ available ออนไลน์ เพราะว่าเด็กในระดับม สี่ ม ห้า ม หก ผมถามว่าเขาฝันว่าอะไร หลายๆครั้งครับ เขาว่าฝันว่าอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร หลายๆคนจะพูดว่าชอบอยากเป็นคนรวยหรือ billionaire millionaire billionaire แสดงว่าเขาจะมีในใจในหัวเขาก็คืออยากได้เงิน อยากทำงานได้เงิน หรืออยากได้เงินเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ peer pressure มันเยอะเนาะ คุณจะเห็นออนไลน์มา โอ้ ตาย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  คุณต้องทำงานหาเงิน อยากจะทำงานสบายหน่อย แต่ขอได้เงินเยอะได้ไหม อินฟลูเอนเซอร์มา ยูทูบเบอร์ก็มา โปรแกรมเมอร์ก็มา เพราะจุดนี้เนี่ยเราไปเรียนออนไลน์จะได้ข้อมูลที่เร็วกว่า หรือได้ศึกษาข้อมูลออนไลน์ จะได้ข้อมูลที่เร็วกว่าการไปเรียนในมหาลัยในช่วงหลังด้วย เพราะหลักสูตรปรับตัวไม่ทันกับเรื่องของพวกนี้ อันนี้เป็นจุดที่ที่แอบน่ากลัวเหมือนกัน แสดงว่าเราจะเห็นว่ามันจะมีสองแกปนะฮะ แกปหนึ่งก็คือสิ่งที่ถ้าคุณจะไปสายวิชาชีพเป๊ะๆชัดๆเลยเนี่ย คุณอาจจะต้องอยากจะต้องไปมหาลัยอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปในสายที่เราใช้ทักษะหรือการทำงานมาก่อนหรือการฝึกฝนอย่างคุณสุทธิชัยหยุ่นอย่างเงี้ย การที่อยู่ในสื่อมันคือการที่ฝึก การที่ต้องทำ การที่ต้องเข้าใจ และการที่อยู่ on field field ก็คือการลงหน้างาน พวกนี้มันคือการที่ใช้เวลา การที่เข้าใจ จุดนี้ก็คือจะกลายเป็นว่าถ้าเขาได้ทำก่อน ศึกษาก่อน เขาจะไปได้เร็วก่อน แล้วโดยเฉพาะเด็กปัจจุบันที่หาตัวเองทันก่อนนะครับ เขาจะเริ่มทำงาน ตั้งแต่ระดับ มัธยม มัธยมปลายเนี่ย บางคนตัดต่อ พวกงานตัดต่ออ่ะ คืองานที่คุณต้องใช้ทำบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ มันคือทักษะเนาะ
อืม
ถ้าคุณทำได้ แล้วถ้าคุณทำดี คุณจบไปปุ๊บ คุณเข้าทำงาน ผมวันนั้นผมไปคุยกับบริษัทหนึ่งครับ พอดีไปอยู่ในในวงที่เขาคุยกัน เขาก็จะเป็นก็วงที่คุยกันศึกษาแหละ แต่พี่คนนี้เขาทำบริษัททางด้านสื่อ แล้วเขาพูดถึงเรื่องตัดต่อ ผมถามเขาว่าพี่ถ้าผมเนี่ยให้เด็กเนี่ยเริ่มตัดต่อตั้งแต่มัธยมปลาย แล้วเขาทำดีๆมาก หรือเขาเป็นนักเขียน แล้วเขาเขียนตั้งแต่ม.ปลายเขียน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  ถ้าเขาจบมัธยมปุ๊บ พี่รับเขาไหม เขาบอกเอาโปรไฟล์มาดู เอา portfolio มาดู ถ้าทำงานดี เขาพร้อมที่จะปรับเวลาให้ทำงานร่วมกันได้ ความหมายคือว่าเขาจะเข้ามาพาร์ทไทม์และนี่ไปเรียนมหาลัย หรือเขาอาจจะเข้ามาเลยก็ได้มา เรามาฝึกพร้อมกันเลยก็ได้ เพราะของพวกนี้มันคือต้องใช้ทักษะ แล้วใช้ความชำนาญ คือถ้าเขาทำมาก่อน เขาจะทำได้ อันนี้คือกลายเป็นเหตุว่าให้เด็กเนี่ยเริ่มมองว่า เฮ้ย ถ้าเขาได้งานตั้งแต่เด็กเนี่ย โดยเฉพาะพวกอินฟลูเอนเซอร์เนาะ อินฟลูเอนเซอร์พวกนี้ต้องมาก่อนๆแหละ เอาแล้วเอาเงินไปต่อยอดอื่นๆ พวกทักษะดิจิตอล ถ้าเขามาก่อน เอาเงินไปต่อยอดอื่นๆ เพราะเขาเห็น available ในปัจจุบันเนอะมีคนทำเยอะ งั้นก็เลยทำให้เด็กม.ปลายเริ่มเป๋ ไม่จะพูดว่าเป๋ก็ไม่ใช่ เริ่ม move ไปอีกทางหนึ่งแล้ว
อืม
ผมว่ามันเป็นมันเป็นมันมาทางนี้ครับผม
ค่ะ